Channel นายทาลอดพยากรณ์ by ครูเอ ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามค่ะ
สวัสดีค่ะ ทำนายดวงชาวราศีกรกฎและลัคนากรกฎประจำไตรมาสที่สอง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ผ่านการทำนายดวงด้วยไพ่ทาโร่หรือไพ่ยิปซี โดยครูเอปัทมพรนักพยากรณ์อ่านไพ่ทาโร่ค่ะ การทำนายนี้เป็นการทำนายแบบโดยรวมค่ะ ไม่เฉพาะเจาะจงว่าเป็นดวงของใครคนใดคนหนึ่ง โปรดใช้วิจารณญาณในการชมค่ะ ชมเพื่อเป็นไกด์ไลน์เป็นแนวทางค่ะ ขอไพ่ทาโร่ทำนายดวงของชาวกรกฎลัคนากรกฎไตรมาสที่สอง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อยากบอกอะไร อยากทำนายอะไร สิ่งอะไรจะเกิดขึ้นกับชาวกรกฎ การเงินการงานความรักสุขภาพและการเดินทางโชคลาภ ขอไพ่ช่วยบอกค่ะ Strength Two of Wands Three of Wands Page of Pentacles Nine of Pentacles Hangman Tower Temperance Page of Cups Six of Wands ชาวกรกฎคะ ดวงของคุณในไตรมาสที่สองนี้นะคะ ในเรื่องของธุรกิจการงานมีเกณฑ์ว่าจะเป็นไปได้ด้วยดีนะคะ ในเรื่องของการสื่อสารการเจรจาการติดต่อไม่ว่าจะเป็นต่างชาติต่างภาษาหรือว่าสื่อสาร สื่อสารกันในองค์กรนะคะ จะประสบความสำเร็จค่ะ คุณจะมีอำนาจนะคะ การสั่งการหรือว่าการที่คุณจะมอบหมายอะไรงานให้ใครทำนั้น มีเกณฑ์ว่าเขาจะปฏิบัติตามนะคะ การทำงานเป็นทีมเป็นหมู่คณะจะเป็นไปได้ด้วยดีค่ะ ได้เงินได้ทองได้ความสำเร็จนะคะ ไปดีลงานติดต่องานนะคะ ให้ไปกันเป็นคู่หรือไปกันเป็นทีมนะคะ แล้วก็คุณเองเนี่ยจะมีอำนาจในการตัดสินใจหรือว่าจะเป็นหัวหน้า หรือเป็นคนที่จะเป็นคน manage บริหารจัดการนะคะ จะประสบความสำเร็จค่ะนะคะ งานของคุณไม่ว่าจะเป็นธุรกิจหรือว่าเป็นเรื่องของการค้าการขายนะคะ หรือว่าในเรื่องของเอ่องานประจำราบรื่นมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จได้ดีมาก แต่ว่าจะต้องอดทนนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่ง่ายเหมือนปอกกล้วยเข้าปาก แต่มันก็ไม่ได้ยากถึงขนาดเข็นครกขึ้นภูเขานะคะ ก็ขอให้ประสานงานกันให้ดีนะคะ การที่จะทำงานร่วมกับคนอื่นนะคะขอให้ใช้ปิยวาจาความ เป็นและความอดทนอดกลั้นนะคะจะช่วยทำให้คุณนั้นประสบความสำเร็จก้าวหน้าในเรื่องของการงานและธุรกิจค่ะเงินทองไม่มีปัญหานะคะมีเกณฑ์ว่าจะได้เงินเข้ามาอยู่เรื่อยๆค่ะนะคะบุตรหลานบริวารลูกน้องลูกจ้างนะคะจะช่วยหาเงินหาทองหรือว่าช่วยทำให้การงานหรือธุรกิจเนี่ยมันราบรื่นมันได้เงินได้ทองแล้วก็มันก็ก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นนะคะใครที่มีลูกน้องลูกจ้างนะคะถือว่าจะช่วยหาเงินได้เป็นอย่างดีนะคะระวังว่าจะมีความขัดแย้งกับเจ้านายที่เป็นผู้หญิงหรือว่าคนที่เขาช่วยเหลือในเรื่องของเงินเงินทองทองนะคะหรือว่าคนที่มีอำนาจในการที่จะอนุมัติเงินทองให้กับคุณนะคะคำพูดคำจาต้องเตรียมไปให้ดีนะคะอย่าให้เกิดความขัดแย้งเพราะว่าคนที่เหนือกว่าเราลักษณะที่ฐานะหรือว่าอำนาจเนี่ยที่เหนือกว่าเราสถานะที่เหนือกว่าเราเขาอาจจะเป็นอุปสรรคเป็นปัญหาให้กับคุณติดติดขัดขัดนะคะทำให้คุณไม่ราบรื่นในเรื่องของการดีลงานในเรื่องของเอ่อตกลงเจรจานะคะเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองต้องระมัดระวังผู้หญิง จะเป็นปัญหาแต่ผู้หญิงต้องมีอำนาจผู้หญิงจะต้องเป็นคนที่ร่ำรวยนะคะ จะเป็นปัญหาได้ก็ให้ระมัดระวังนะคะถ้าจะต้องไปติดต่องานหรือว่าต้องไปร่วมงานนะคะกับเจ้านายที่เป็นผู้หญิงหรือว่า ลูกค้าที่เป็นผู้หญิงนะคะต้องระมัดระวังนิดนึงวางแผนให้ดีๆอาจจะต้องอดทนอดกลั้นสักนิดนึงกว่างานจะประสบความสำเร็จนะคะแต่ก็มีเกณฑ์ว่า งานสำเร็จนะคะเอ่อมีเกณฑ์ว่าให้ระมัดระวังเรื่องของการทะเลาะเรื่องของการที่จะเกิดอุบัติเหตุนะคะก็ทำบุญสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาค่ะนะคะเสริมบารมีเสริมดวงเดินทางไปไหนนะคะมีองค์ท้าวเทพ ท้าวเวสสุวรรณนะคะท้าวกูเวนนั่นเองนะคะปกป้องคุ้มครองไปด้วยหรือว่าจะเป็นพระเครื่องนะคะจากเกจิอาจารย์ท่านใดที่มีความศรัทธานะคะเลื่อมใสก็พกติดตัวไปด้วยนะคะดวงมีเกณฑ์อาจจะเกิดอุบัติเหตุไพ่เตือนมานะคะมีไพ่ The Tower หรือให้ระมัดระวังคำพูดคำจานะคะการทะเลาะการบาดหมางกันนะคะหรือมีความขัดแย้งกันต้องเสียเลือดเสียเนื้อหรือว่าจะต้องมีเรื่องของความเสียหายเกิดขึ้นให้ระมัดระวังนิดนึงนะคะไม่ได้บอกว่าจะเกิดขึ้นแต่ให้ระมัดระวังนั่นเองนะคะเพราะว่าอากาศมันร้อนอารมณ์ของคนเราก็อาจจะร้อนรุ่มไปตามอากาศก็ได้ค่ะเกณฑ์ที่อยู่อาศัยนะคะมีมีการเปลี่ยนแปลงอาจจะมีการย้ายที่อยู่ย้ายที่ทำงานนะคะหรือว่าย้ายห้องย้ายบ้านนะคะหรือว่าภายในครอบครัวมีบางสิ่งบางอย่างมีเกิดการเปลี่ยนแปลงอาจจะมีการบูรณะบ้านรีโนเวทบ้านหรือว่าคนในบ้านมีการเดินทางนะคะบุตรบริวารเรียนจบขนของย้ายบ้านย้ายห้องนะคะไปอยู่หอไปอยู่ในที่ที่ใกล้สถาบันการเรียนก็เป็นไปได้ค่ะนะคะ เอ่อคุณมีความสดใสนะคะ เรื่องอะไรที่จะมากวนอารมณ์ให้ต้องปวดหัวให้ต้องเสียเสียใจหรือว่าแย่ๆเนี่ยไม่ค่อยมีนะคะ คุณมีเกณฑ์ว่าอาจจะได้รับข่าวดีด้วยนะ หรือว่าคุณจะมีความสนใจในเรื่องของเอ่อความสวยความงาม ในเรื่องของศิลปะนะคะ ในเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆ คุณอาจจะมีการสนใจที่จะไป take course อบรมนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของนวัตกรรม แพลตฟอร์มใหม่ๆ หรือว่าการเรียนรู้อะไรที่มันสร้างสรรค์เป็นนวัตกรรมเป็นอะไรใหม่ๆ ที่จะช่วยเสริมสร้างให้ชีวิตของคุณนั้นมีโอกาสนะคะ ในเรื่องของการงาน ธุรกิจการค้าการขายที่เพิ่มมากขึ้น แล้วสิ่งเหล่านี้จะส่งเสริมนะคะ จะนำมาช่วยทำให้คุณนั้นหาเงินได้มากขึ้นจาก การงานจากธุรกิจหรือการพัฒนานะคะ เกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจแนวทางในการหาเงินที่ดีมากขึ้นค่ะ ต่อไปเราจะไปเจาะลึกกันเรื่องของการงาน การเงิน ความรัก โชคลาภ สุขภาพ และการเดินทางค่ะ เซตแรกนะคะ ดวงเรื่องของการงาน การเงิน ความรักก่อนค่ะ Eight of Swords The Hermit The Tower The High Priestess The World The Devil Page of Wands Four of Pentacles King of Pentacles Nine of Cups Seven of Wands The Chariot ดวงการงานของชาวกรกฎนะคะ ในช่วงไตรมาสที่สองนี้ ให้ระมัดระวังว่าจะมีในเรื่องของอารมณ์นะคะ ถ้าจะต้องดีลงานกับคนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่กว่านะคะ หรือเจ้านายหรือคนที่เขาดูมีภูมิความรู้เยอะๆนะคะ ให้ระมัดระวังการดีลงานคำพูดคำจาอารมณ์นะคะ อาจจะเกิดความบาดหมางกันได้ การงานให้ระมัดระวังทำอะไรให้ถี่ถ้วนนะคะ ให้มีความรอบคอบมีความสุขุมค่ะนะคะ อาจจะเกิดอุปสรรคปัญหา ทำให้เกิดความเดือดร้อนได้นะคะ ป้องกันไว้ค่ะ ดีกว่าจะต้องมาแก้ปัญหาทีหลังนะคะ แล้วก็ให้ระวังเรื่องของอารมณ์นะคะ อารมณ์ที่แปรปรวน อารมณ์ที่ขึ้นง่ายลงง่าย หรือว่ากระทบง่ายๆนะคะ อาจจะเป็นสาเหตุทำให้เกิดปัญหาหรือว่าความขัดแย้งกันได้ในเรื่องของการงานและธุรกิจนะคะ ส่วนเรื่องของการเงินมีเกณฑ์ว่าจะมีโชคลาภเข้ามานะคะ ความอุดมสมบูรณ์ผลผลิตรายได้ การค้าการขายเป็นไปได้ด้วยดีนะคะ มีผลผลิตที่ดีนะคะ ถ้าทำการเกษตรมีผลผลิตที่ดีนะคะ การขายผลผลิตทางการเกษตรก็ได้ผลกำไรดีนะคะ การค้าขายแบบทั่วๆไปนะคะ ธุรกิจโดยทั่วๆไปเนี่ยนะคะ ลูกน้องลูกจ้างที่มีลูกน้องลูกจ้างจะขยันขันแข็งดีค่ะนะคะ แต่ให้ระวังนะคะว่าจะมีเรื่องของความผิดพลาดนะคะ จากความพลั้งเผลอจากความไว้ใจจากความเชื่อใจนะคะ หรือการโกหกต่างๆเกิดขึ้น ต้องระมัดระวังความเสียหายนะคะ ที่มากระทบในเรื่องของการเงิน แล้วก็เงินทองได้มาแล้วนะคะ ไม่ว่าจะได้จากการงาน ไม่ว่าจะได้จากความฟลุก หรือการค้าการขายได้จากผลกำไร ต้องอย่าลืมว่าจะต้องนำมาเก็บสะสม นำมา ลงทุนต่อในรูปแบบของการออมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการ ซื้อกองทุนรวมหรือสลาก หรือว่าจะออมในรูปแบบอื่นๆก็ได้ค่ะ ที่มันจะช่วยต่อยอดให้เงินเพิ่มพูนขึ้นนะคะ ใครมีวิธีอะไรอื่นๆที่เป็นการออมแล้วต่อยอดทำให้เพิ่มพูนเงินทองมัน ทำงานเองได้ก็แนะนำมานะคะ ในคอมเมนต์ด้วยนะคะ เป็นวิทยาทานค่ะ ส่วนเรื่องของความรักนะคะ ความรักอาจมีคู่แข่งค่ะนะคะ อาจมีความขัดแย้ง อาจจะมีเรื่องของความเอ่อนอกใจหรือว่า เป็นอะไรที่มีคนเข้ามานะคะ เข้ามาจีบเข้ามาคุยทั้งๆที่รู้ว่ามีแฟนแล้วมีคู่แล้วก็ต้องระมัดระวัง รวมถึงคู่ครองคนรักนะคะ แฟนนอกใจนะคะ ไปมีรักซ้อนไป บันปันใจให้กับคนอื่นนะคะ หรือว่าความรักมีอุปสรรคมีคู่แข่งต้องระมัดระวังนะคะส่วนเรื่องของเอ่อคู่อุปถัมภ์นะคะ ใครที่มีคู่อุปถัมภ์หรือว่ามีเกณฑ์ว่าจะมีคนที่ฐานะดีเนี่ยเข้ามาเนี่ยมีเกณฑ์นะคะว่าจะได้คู่อุปถัมภ์แต่อย่าเพิ่งไปไว้ใจอะไรมากนะคะ เรื่องเงินเรื่องทองโอเค แต่เรื่องของความไว้ใจอะไรเนี่ยเขาอาจจะไม่โสดจริง เขาอาจจะเป็นรักซ้อน เขาอาจจะคบคนหลายคน แต่เขาก็เป็นสายเปย์นะคะ เรื่องของความรักอย่าเพิ่งใจร้อน อย่าใจเร็วด่วนได้ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ดูๆกันไปนะคะ คนที่มีคู่ครองอยู่แล้วนะคะ ก็ถือได้ว่าอาจจะมีความขัดแย้งบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ไม่ถึงกับขนาดทะเลาะกันเลิกลากันไปนะคะ ก็มีเกณฑ์ว่าจะเป็นรักที่อดทนนะคะ รักทรหดที่ เป็นความรักที่ยังคงไปได้ด้วยกันเรื่อยๆนะคะ มีบาดหมางนะคะ ทะเลาะกันบ้าง ดีกันบ้างนะคะ ก็ยังคงที่จะเคียงคู่กันไปได้ค่ะ ต่อไปค่ะ เราจะมาที่โชคลาภสุขภาพและการเดินทาง ในช่วงไตรมาสที่สอง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครอบคลุมเมษาพฤษภามิถุนา ในดวงของชาวกรกฎค่ะ ดูได้ทั้งลัคนาและราศีนะคะ วันเวลาวันที่ แล้วก็เวลาเกิดการผูกดวงนะคะ ดูที่ใต้ description อาจารย์ได้ใส่ข้อมูลไปให้แล้วนะคะ ว่าแต่ละราศีวันที่เท่าไหร่กันบ้าง แล้วก็การผูกดวงเพื่อดูลัคนาค่ะ The Moon Five of Wands King of Wands Nine of uh, King of Swords Queen of Cups Nine of Pentacles Nine of Wands The Chariot Page of Cups King of Pentacles Queen of Wands Five of Pentacles ดวงเรื่องโชคลาภนะคะ ถ้าใครเป็นสายมูมีโอกาสที่จะไปขอได้นะนะคะ มีไพ่ The Moon แสดงว่ามีจิตสื่อถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้นะคะ ใครที่ชอบเป็นสายมู มูเตลูนะคะ ชอบไปบนบานศาลกล่าวไปขอนะคะ พญานาคหรือว่าองค์เทพใดๆก็ตามลองสายมูได้นะคะ มีเกณฑ์อาจจะได้นะคะ เพราะว่าดวงจิตมีสื่อค่อนข้างแรงนะคะ ในเรื่องของโชคลาภ โชคลาภส่วนใหญ่จะมาจากเอ่อเรื่องของการงานนะคะ การงานมีโชค มีเกิดความก้าวหน้า เกิดความมั่นคง เกิดความรุ่งเรืองนะคะ และก็โชคลาภในเรื่องของการแข่งขัน การประมูล การ เอ่อ แย่งนะคะ แย่งชิง หรือว่ามีการที่จะต้อง เอ่อ ชิงไหวชิงพริบอะไรกันเนี่ย หรือแข่งขันอะไรกันนะ มีเกณฑ์ว่าจะได้นะคะ โชคลาภจะมาจากความกล้า มันจะมาจากความดี ความมีเหตุผลนะคะ การที่จะรู้ใช้ จิตวิท-จิตวิทยานะคะ แล้วก็เรื่องของความฉลาด จะช่วยทำให้คุณนั้นราบรื่นประสบความสำเร็จ โชคลาภคือความราบรื่น โชคลาภคือทำอะไรแล้วสำเร็จนะคะ ดังนั้นก็คงจะต้องออกแรงนิดนึง แสดงความสามารถนิดนึง ถ้าอยากประสบความสำเร็จ ถ้าอยากได้เงินได้ทองมีโชค ก็ต้องแสดงความสามารถ แสดงความ เอ่อ เฉลียวฉลาดปฏิภาณไหวพริบ แล้วก็ทำงาน ก็จะได้เงินได้ทองนะคะ อ่ะ โชคลาภคือความสำเร็จจากหน้าที่การงาน และก็การลงมือทำนะคะ ต่อไปค่ะ เรื่องของสุขภาพ สุขภาพไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงมากนัก แต่ให้ระมัดระวังเรื่องของการที่ทำอะไรรักความสบายมากจนเกินไป แล้วก็ตามใจปากนะคะ อาจจะมีเรื่องของสุขภาพเรื่องของการไม่ออกกำลังกาย กินเยอะนะคะ ทำให้เกิดอาการรู้สึกว่าหนักเนื้อหนักตัวหรือว่า ไขมันนะคะมันเยอะจนเกินไปทำให้เป็นอุปสรรคของเลือดลมนะคะหรืออาจจะเป็นเรื่องของเอ่อไขมันพอกตับนะคะไขมันที่อยู่ตามร่างกายต่างๆนะคะช่องท้องหรืออาการที่เกิดจากการที่สบายมากจนเกินไปนะคะปวดเนื้อปวดตัวอาการหายใจรู้สึกไม่ไม่คล่องนะคะเพราะว่าไม่ค่อยได้ทำให้หัวใจเนี่ยมันได้มันได้ออกกำลังกายนั่นเองนะคะก็ลุกขึ้นมาออกกำลังกายค่ะนะคะเดินบ้างนะคะหรือว่าจะว่ายน้ำก็ดีนะนะคะใน energy ของไพ่ก็คือระวังว่าสิ่งรอบๆตัวเนี่ยนะคะจะเป็นอุปสรรคปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพจะเดินจะเหินจะไปไหนให้ระมัดระวังหกล้มระวังในเรื่องของกระดูกนะคะแล้วก็ให้ระวังในเรื่องของการเดินทางนะคะการเดินทางที่นั่งเป็นระยะเวลาอันยาวนานหรือว่า มีในเรื่องของ การสังสรรค์นะคะการดื่มสุราการออกไปปาร์ตี้เจอเพื่อนต่างๆนะคะแล้วเกี่ยวกับเรื่องของอะไรที่เอากินเข้าปากไปนั่นแหละให้ระมัดระวังนะคะในเรื่องของสุขภาพนะคะต่อไปค่ะในเรื่องของการเดินทางการเดินทางเนี่ยไม่มีอุปสรรคไม่มีอุบัติเหตุไม่มีเรื่องแย่ๆเพียงแต่ว่าเดินทางแล้วระวังเสียตังค์นะคะเดินทางแล้วเสียเงินเสียทองเดินทางแล้ว การเงินแย่นะคะเดินทางไปติดต่อเรื่องของการเงินอาจจะไม่สำเร็จเดินทางแล้วระวังเสียเงินเสียทองค่ะ เอาละค่ะก็จบคำทำนายเพียงเท่านี้นะคะฝากติดตามกันในคลิปหน้าด้วยค่ะวันนี้ลากันไปก่อนขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขสวัสดีค่ะ
ฝากกดติดตามให้กำลังใจ Channel นาย Tarot พยากรณ์ by ครูเอด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้มีกำลังใจจัดทำคอนเทนต์คลิปดีๆ มาฝากทุกคนกันอีกในทุกๆวันค่ะ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน หรือจะคอมเมนต์มาให้กำลังใจกันหรือมาแชร์ประสบการณ์กัน ก็จะขอบพระคุณมากๆค่ะ